สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง TikandAungpao นะคะ วันนี้อากงจะตัดกล้วยค่ะ กล้วยมันสุกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย
ช่อง TikandAungpao นะครับ วันนี้
ดูสิกระรอกมันกินไปแล้วเนี่ย ลูกนี้เจาะไปแล้ว
เอากล้วยลงมา
แล้วมีอีกลูกหนึ่งลูกไหนนะป๊า เนี่ย ลูกนี้ก็กินไปแล้วเนี่ย นี่กินไปลูกหนึ่ง เจาะอีกลูกหนึ่ง
กล้วยที่บ้านนะครับกล้วยที่บ้านเราแล้วมันพอดี
อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า
ออกมาแค่ นี่เลย
กล้วยน้ำว้าแคะ ที่ต้นเตี้ยๆล่ะค่ะ นี่เคยถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้อังเปาเขาจะได้กินกล้วยแล้วตอนนี้กล้วยเริ่มแก่แล้วค่ะ ลูกไม่ค่อยใหญ่แต่แก่แล้วเนี่ย สุกคาต้นเลยเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยแหละ
เดี๋ยวว่าจะไปลงที่สวนข้างหลังอีกทีหนึ่งว่าจะให้มัน ออก หลายๆคือหลายๆอันนั้นหน่อยออกเยอะแยะหน่อย
หลายๆต้น วันนี้เป็นการ ปฏิบัติการเก็บกล้วย แกะกล้วย น้องอังเปาก็จะได้กินกล้วยและ กล้วยผลิตผลจากที่สวนเรา ระวังมือด้วยปะ เจาะให้เป็นรอยแล้วก็หักออกมาก็ได้ กี่หวีเนี่ย ไปซื้อลอตเตอรี่ไหม <laughs> ระวังไปโดนลูกอื่นนะ มีดไปปาดถูกลูกอื่น เกียม่าตัด ผ่าเองไปโดนลูกหนึ่งแล้ว
เยอะ
โอ้หวีนี่สุกตั้งหลายลูก 3 4 4 ลูก แล้วสุกคาต้นแบบนี้มันจะหวานมากๆเลยแหละ ป้าเอาตรงรอยดำๆมันสิบนรอยดำๆอ่ะ เวลาเรายกหวีขึ้นมามันจะได้
ต้นที่สองยังไม่ออกเลยยังไม่ออกหัวปี
ไม่หลุด
ต้องคอยรอ
ต้องรออีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งก็ใกล้จะออกแล้วแหละ
1 2 3 4 5 6 7
ตกลงได้ 7 หวี เดี๋ยวเอาเรียงไว้ก่อนให้ยางมันแห้งก่อนแล้วค่อยเก็บเข้าบ้าน อันนี้หวีแรก
ถ้ายังไม่สุกก็ยังไม่เอาลงหรอกมันสุกแล้วก็ล
ป้าเอาเรียงตรงไหนอะ
อกมากิน ผมไว้ตรงข้างๆตรงนี้ก่อนก็ได้
ไว้ตรงนี้เนาะ บัวเดี๋ยวกระรอกมันเข้ามาบ้านกินไง กระรอกมันร้ายมากเลย ใบมะยมติดนู่น ใบมะยมมันติดอยู่ข้างใน เรียงไปก่อน เรียงไว้ก่อน ยางมันเยอะ ยางเหนียวมาก แล้วก็ไปจับตรงยางด้วยนะ กี่หวีเนี่ย 1
7 หวีไง
2 3 4 5 6 7 โอ้ ได้7หวี
ไปถ่ายต้น
งวดนี้จะออก7หรือเปล่าเนี่ย
กล้วยดิ
วันนี้ได้7หวีค่ะ วันนี้อัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ